จริงๆภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยพูดแบบง่ายสุดก็คือภาษีซื้อห้ามใช้ครับก็คือมีภาษีซื้อเกิดขึ้นแหละแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ก็คือไม่สามารถนำมาขอคืนหรือว่าหักออกจากภาษีขายได้ ภาษีมูลค่าเพิ่มคือ VAT ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรเนาะซึ่งไอตัว VAT หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับมันก็คือการเก็บภาษีจากการขายสินค้าหรือว่าการให้บริการครับคำว่าเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มตามขั้นตอนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการผลิตการส่งต่อการให้บริการการจำหน่ายในแต่ละขั้นตอนที่มันมีการเปลี่ยนมือมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมักจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเติมเข้าไปด้วยถ้าพูดแบบง่ายๆครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยในมุมของคนทั่วไปก็คือเราจะได้ยินคำว่า VAT 7% นั่นคือเวลาเราไปซื้อสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยเราจะถูกบวกภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปแล้วหรือถ้าพูดอีกคำหนึ่งที่เป็นศัพท์ทางภาษีหน่อยก็คือคนที่เขาขายสินค้าหรือว่าให้บริการเราอะครับเขาผลักภาระภาษีมาให้เราเป็นผู้จ่ายเวลาเราไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อครับในใบเสร็จหรือว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อใบเล็กๆที่เราได้เนี่ยมันก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มรวมอยู่นั่นแปลว่าของที่เราซื้อส่วนหนึ่งเป็นราคาของอีกส่วนหนึ่งเป็นภาระภาษีที่ผู้ประกอบการเนี่ยหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาผลักให้กับเรารวมถึงร้านอาหารด้วยนะครับเวลาใครไปทานอาหารตามร้านต่างๆเนี่ยเวลาเราดูในเมนูเขาก็จะเขียนว่าราคานี้ไม่รวม service charge และภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าราคานี้เนี่ยจะถูกบวกเพิ่มเข้าด้วย service แล้วก็บวกเพิ่มด้วยภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ดังนั้นจำนวนเงินที่เราจ่ายไปส่วนหนึ่งในนั้นจะเป็นภาษีซึ่งผู้บริโภคจะถูกผลักภาระให้ 7% ที่เกิดขึ้นจากการซื้อครับในฝั่งภาษีมูลค่าเพิ่มจะเรียกว่าภาษีซื้อและเช่นเดียวกันเมื่อเรามีการขายจากฝั่งกิจการครับขายไปให้ลูกค้า 7% ที่ชาร์จเพิ่มจาก500เป็น535เนี่ยบวกเข้าไปอีก 35 บาท35ตรงนี้ก็แน่นอนเมื่อมีการขายแล้วชาร์จภาษีเพิ่มก็จะเรียกว่าภาษีขายหลักการมันตอบง่ายๆเลยครับว่าภาษีขายหรือภาษีซื้อเกี่ยวข้องกับตอนไหนหรือนิยามยังไงก็นิยามจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราถอยกลับไปครับถอยกลับไปไม่มองในมุมกิจการละมองในมุมของคนที่เป็นเจ้าหนี้ถ้าเราถามว่าของเจ้าหนี้เนี่ยตอนที่เขาขาย300แล้วบวก21
อืม ค่ะ อืม
21ในฝั่งเจ้าหนี้เรียกว่าเป็นอะไรก็จะต้องเรียกว่าเป็นภาษีขายถูกไหมเพราะว่าเขาขายให้กับกิจการเนาะนั้นถ้ามองในมุมเจ้าหนี้21จะเป็นภาษีขายครับถ้ามองในมุมกิจการ21จะเป็นภาษีซื้อเช่นเดียวกันนะครับมองในมุมกิจการ35เป็นภาษีขายถ้าลูกค้าคนนี้ที่มาซื้อแล้วเขาจดแวตเขาไปขายต่อเขาก็จะเรียก35นี้ว่าภาษีซื้อดังนั้นภาษีซื้อกับภาษีขายเนี่ยมันอยู่ที่กิจกรรมที่เกิดขึ้นครับว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนถ้าเกิดขึ้นตอนซื้อถือว่าเป็นภาษีซื้อถ้าเกิดขึ้นตอนขายถือว่าเป็นภาษีขายหน้าที่ของกิจการทำอะไรก็คือนำส่งสรรพากรครับ
อืม ใช่ อืม ใครบ้างจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ มาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพนี้ก็คือจะอธิบายว่าธุรกิจเป็นแบบไหนถึงจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ กรอบนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของรายได้เนาะ รายได้เนี่ยเราบอกว่าถ้ารายได้ของธุรกิจเนี่ยไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ไปดูต่อเนาะว่ารายได้เนี่ยมีเกิน 1.8 ล้านบาทหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าเข้าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะภายใน 30 วันนั่นเองนะคะ ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปค่ะว่าการพิจารณานะต้องดูจากว่าประเภทธุรกิจเนี่ยเราทำอะไรเนาะถ้าสมมติว่าเราจำเป็นต้องใช้ภาษีซื้อตั้งแต่แรกนะคะ ก็สามารถเริ่มจดทะเบียนเนาะไปพร้อมๆกับการที่จดบริษัทได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราคิดว่าช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการก่อสร้างโรงงานนะคะแล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราอยากจะใช้ภาษีซื้อตรงนี้นะคะ แต่ว่าในปีแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีรายได้หรอกเพราะเราเพิ่งเปิดอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคิดว่าจะต้องใช้แน่ๆนะคะแล้วก็ในอนาคตจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตนะคะ เราก็น่าจะไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ก็จะได้ใช้สิทธิ์ภาษีซื้อตรงนี้ได้ค่ะ ภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยมันคืออะไรคะพี่ แล้วก็ทำไมเราถึงจะต้องแบบท่องจำไอ้สิ่งนี้ด้วยนะพี่
จริงๆภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยพูดแบบง่ายสุดก็คือภาษีซื้อห้ามใช้ครับก็คือมีภาษีซื้อเกิดขึ้นแหละแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ก็คือไม่สามารถนำมาขอคืนหรือว่าหักออกจากภาษีขายได้ใช้ไม่ได้ไม่พอครับต้องไปดูต่อด้วยว่าการใช้ไม่ได้นั้นน่ะใช้เป็นรายจ่ายไม่ได้ด้วยหรือเปล่าซึ่งก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของรายจ่ายต้องห้ามอีกแต่ว่าเอาแค่เรื่องของภาษีซื้อต้องห้ามก่อนละกันเดี๋ยวไม่งั้นจะงงกว่านั้นนะครับเอามาดูกันก่อนว่าภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างแน่นอนนะครับภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยตัวง่ายสุดก็คือว่าเป็นตัวความผิดพลาดในใบกำกับภาษีไม่มีก็คือใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับไม่มีหลักฐานภาษีซื้อต้องห้ามไปละใบกำกับภาษีผิดในข้อความเป็นสาระสำคัญก็ใช้ไม่ได้ทิ้งไปอดอีกใบกำกับภาษีอย่างย่อเมื่อกี้เราคุยกันแล้วอย่างย่อใช้ไม่ได้ต้องเป็นเต็มรูปก็หายไปออกโดยใครออกโดยคนที่เขาไม่ได้จดทะเบียนแวตหรือไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีก็อดก็หมดสิทธิ์นะครับรายจ่ายนั้นหรือการซื้อนั้นไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจก็หมดสิทธิ์นะครับไม่มีตัวจริงนะครับเป็นแค่สำเนาก็ไม่ได้ดังนั้นจุดเริ่มต้นสำคัญของภาษีซื้อต้องห้ามไม่อยากให้ธุรกิจเราเนี่ยมีภาษีซื้อต้องห้ามทำยังไงอย่าทำ6ข้อนี้
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เริ่มจากใบกำกับภาษีที่ถูกต้องก่อนตัวจริงมานะครับเกี่ยวข้องธุรกิจออกโดยคนที่เขาจดแวตถูกต้องแล้วมีสิทธิ์ออกเนาะเป็นเต็มรูปไม่ใช่อย่างย่อข้อความไม่ผิดเพี้ยนไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาต้องแก้ไขจบสตาร์ทตรงนี้ให้ถูกต้องก่อนอันดับแรกนะครับสำคัญสุดหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอื่นๆที่เป็นพิเศษละเช่นเรื่องของรถยนต์นั่งจะมีข้อจำกัดว่าถ้าเป็นรถยนต์นั่งที่ไม่เกิน10คนนะครับไม่สามารถใช้ภาษีซื้อได้แต่สามารถใช้เป็นรายจ่ายได้ถ้าเกี่ยวข้องกับธุรกิจค่ารับรองนะครับรับรองลูกค้านะครับต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นค่าอาหารค่าอะไรต่างๆที่เป็นการรับรองภาษีซื้อใช้ไม่ได้แต่เอามาเป็นรายจ่ายได้สร้างอาคารนะครับสร้างอาคารเสร็จแล้วตอนแรกใช้ภาษีซื้อเรียบร้อยเลยแต่ต่อมาขายหรือให้เช่าเนาะที่ทำใน
ค่ะ อืม
ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาษีซื้อที่แบบใช้ไม่ถึงเวลากำหนดอันนี้ก็ไม่ได้อีก
อืม
ดังนั้น
อืม
โดยรวมทั่วไปสิ่งสำคัญเริ่มต้นเริ่มจากใบกำกับภาษีแต่สิ่งที่เป็น add-on เพิ่มเติมก็มีรถยนต์นั่งมีค่ารับรองมีสร้างอาคารต่างๆเนี่ยอันนี้เป็น option พิเศษถ้าเริ่มใบกำกับภาษีถูกเนี่ยเท่ากับว่าเราตัดประเด็นของภาษีซื้อต้องห้ามไปได้เยอะแล้ว